ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงนะคะ คุณบอย พิษณุ และก็ภรรยาสุดที่รักอแมนด้าค่ะ ที่ตั้งตารอคอยที่จะได้เจอหน้าลูกสาวมาตลอด เก้า เดือน ล่าสุดนะคะ คุณพ่อก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดพิเศษ แล้วก็แนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านนิ่มสกุลนะคะ น้องเฟรยา ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เล่าวินาทีแรกนะคะ หลังจากที่ได้เห็นหน้าลูกสาว ถึงกับน้ำตาคลอบวกกับแฮปปี้มากๆค่ะ เพราะว่าทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเนี่ยแข็งแรงดี ส่วนชื่อลูกสาวน้องเฟรยานะคะ ก็มาจากชื่อของเทพเจ้าแห่งความรัก ขอบคุณที่มาเติมเต็มชีวิตป๊าป๊านะลูก
ค่ะพี่บอย
น้ำตาคลออยู่แล้วเพราะว่าเราคลอดธรรมชาติกันด้วยเราใช้เวลานาน
อ๋อค่ะ
ก็ ใช้นานกว่าเขาจะออกมาอะไรเงี้ยครับก็ ก็น้ำตาคลอครับเพราะว่ามัน มันมหัศจรรย์เนาะอยู่ดีๆเด็กตัวเบ้อเริ่มเลย
ค่ะ
ออกมาจากท้องคลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูแบบ
ค่ะ
มันครั้งหนึ่งในชีวิตอะผมว่ามันก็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 มีความประทับประทับใจบวกกับความแบบ ฝันไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมว่าเอ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
happy นะก็ถือว่าโอเคครับน้องแข็งแรงแม่แข็งแรง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ออกมาก็โอเค
อือฮึอือฮึ
happy ฮะแต่เหนื่อยหน่อยเพราะว่าตอนกลางคืนเขาก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มีร้องไห้บ้างแต่ตอนนี้คืนแรกอะโหดแต่คืนนี้เริ่มเริ่มดีขึ้นนะไม่รู้พูดไปก่อนไม่รู้เพิ่งจะสองสามวันเอง
ค่ะ
ครับ
เราได้ทำหน้าที่คุณพ่ออย่างเต็มที่คือช่วยคุณภรรยาเลี้ยงตั้งแต่วันแรกเลยไหมคะพี่บอย
วันแรกเลยครับแล้วก็อยู่โรงพยาบาลก็เลี้ยงเองแล้วก็เนอร์เซอรี่มาดูบ้าง
ที่มาของชื่อน้องนิดนึงค่ะพี่บอยค่ะอะไรถึงตั้งแบบตั้งชื่อนี้มีความหมายอะไรยังไงบ้างคะพี่บอย
ครับ คือคือเฟรย่าเป็นชื่ออ่าเฟรย่าเป็นชื่ออ่า god จะเป็นเหมือนเทพเจ้าของทางทางสแกนดิเนเวียนเขาอะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งความรัก แล้วก็
อืม
บวกกับเทพแล้วก็บวกเฟรย่าเกิดเดือนกุมภาพอดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็อแมนด้าก็เป็นคนคิดมาให้ชื่อแรกๆเลยแล้วผมชอบชื่อนี้ฮะ
ค่ะ
ชอบชื่อนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเออก็ก็เหมาะกับกับลูกดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็ก็เลยตั้งชื่อเฟรย่าคือความหมายคือแบบ
อืม
เป็นเทพเจ้าแห่งความรักเราเกิดวันที่สิบสามกุมภาประมาณสักทุ่มนึงอะไรเงี้ยก็เขาก็อั้นไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่า
ค่ะ อืม
น้องอยากออกมาเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนแรกก็ยังคิดอยู่เออถ้าเลยมาหน่อยก็สิบสี่กุมภาก็ดีเนาะวันแห่งความรักอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วจะออกมาวันไหนเราก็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 มีความสุขเพราะว่าเขาเป็นคนเลือกที่จะออกมาเองไม่ใช่เราไปบังคับว่าเขาจะต้องออกมาวันนี้วันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮะ การแสดงความยินดีค่ะทั้งเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับค่ะพี่บอยค่ะทุกคนแบบเหมือนเกาะติดขอบไอจีพี่บอยเลยว่าพี่บอยจะลงรูปน้องเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยพี่บอยมีอะไรฝากถึงแฟนๆบ้างไหมคะอืม
ขอบคุณจริงๆนะคือแบบขอบคุณมากเลยทั้งเพื่อนในวงการบันเทิงทุกคนอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ตอบทุกคนแต่รู้ว่าทุกคนแบบส่งกำลังใจมาให้รวมทั้งแฟนคลับที่เขาติดตามเราติดตามอแมนด้าติดตามน้องเฟย่าอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากจริงๆครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
support ครอบครัวเราเจ้าแบดบอยอาจจะมีตัวน้อยเพิ่มมาคนนึงแต่อาจจะไม่ได้ทำบ่อยหรอกเพราะว่า
ค่ะ อ่า
ก็ลองดูเป็นจังหวะจังหวะเขาอะครับว่าเขาจะยังไงอะไรเงี้ยทำบ้างให้
อืมอืมอืม ค่ะ
ลุงลุงป้าป้านั้นนะแฟนคลับเขาได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ได้ถี่มากเพราะน้องก็แบบว่า
อ่า ค่ะ ยังเล็กอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูใช่ยังเล็กอยู่ครับอันนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ
ได้ ได้
แต่ก็แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันในช่องแบดบอยต่อไป
ชอบ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ